สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปสำหรับเดือนพฤษภาคมกัน สำหรับคนที่ไม่มั่นใจนะคะว่าตัวเองอยู่ลัคนาราศีอะไร คุณสามารถเลื่อนลงไปเช็คได้ที่ description box ข้างล่างได้เลยนะ สำหรับในเดือนนี้นะคะ เรื่องการงานเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมีน พยายามที่จะ เพ่งความสนใจไปหน่อยนะ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ย มันเหมือนกับมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ และเป็นเหมือนอุปสรรคนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยมาก ๆ รับภาระแบบเยอะมาก ๆ เลยอะ เหมือนกับในการที่เราเนี่ยจะมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน มันแลกมาด้วย เวลาในชีวิต มันแลกมาด้วยครอบครัว มันแลกมาด้วยความสงบสุขในทางจิตใจของเรานะคะ ในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ตัวของคุณนะคะ เริ่มที่จะตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่าสิ่งที่เราทำอยู่อะจริงๆแล้วมันมันให้ความ balance กับชีวิตของเราจริงๆหรอ หรือว่าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำจริงๆไหม เพราะว่า ต่อให้ position ของเราในตอนนี้เนี่ย ในการทำงานมันจะมีความมั่นคงพอสมควร เราทำงานในงานที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะให้ผลตอบแทนเราได้ดี มันน่าจะให้ความมั่นคงกับชีวิตของเราได้ มันให้ความมั่นคงกับครอบครัวของเราได้ แต่พอมองไปลึกๆแล้วอะเราได้มีเวลาในการที่จะหาความสุขให้กับตัวเองไหม เราได้มีเวลาที่ออกไปเที่ยว ได้ออกไปใช้เวลาสังสรรค์กับเพื่อนกับครอบครัวบ้างไหม หรือว่าเราใช้เวลาไปกับการทำงานแค่อย่างเดียว ตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับหลายๆอย่างอะอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเข้ามาด้วย แล้วก็ปัญหาเรื่องของความเครียด เรื่องของการโดนถูกเลื่อยขาเก้าอี้เข้ามา มันก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยเริ่มที่จะไขว้เขวกับทางเดินที่เรากำลังเดินอยู่นะคะ เรามองว่าในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะคิดมากมากๆเลยอะคิดมากกับอนาคตของตัวเอง คิดมากกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น แล้วเราเริ่มที่จะคิดละว่า เอ๊ะ จะเอายังไงกับอนาคตดี เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นตอนนี้มันมีแต่ความเหนื่อย มันมีแต่ความที่ มันมันมีรูทีนที่เราจะต้องทำเยอะ มากๆเลยอะแต่ว่าเราเริ่มไม่อยากที่จะทำมันแล้ว เราเริ่มที่จะ ที่เราอยากเนี่ยจะเดินออกไปจากสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะ เอ่อ มันเหมือนกับคุณอยากที่จะก่อกบฏอะคุณอยากที่จะพาชีวิตของคุณไปในทางอื่นๆมากขึ้นกว่าเดิมในตอนนี้ แต่คุณไม่รู้หรอกว่าทางที่คุณอยากที่จะพาไปอะมันเป็นทางไหน ในช่วงนี้เนี่ยเราอยากที่จะให้ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ พยายามที่จะใจเย็นๆนิดนึงนะ เพราะว่าคุณมีความร้อน คุณมีความเหมือนกับสับสน มันมีความกังวลอะไรหลายๆอย่างแล้ว ถ้าสมมติคุณ take action คุณทำอะไรลงไป หรือว่าคุณแสดงออกอะไรออกไปอ่ะ มันอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี ช่วงนี้เนี่ย นิ่งได้นิ่งมากๆนะคะ พยายามนิ่งแล้วก็พยายามโฟกัสกับงานของตัวเองให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ต่อให้จะมีการทะเลาะกันกับหัวหน้า ต่อให้จะมีการทะเลาะกันกับเพื่อนร่วมงาน ต่อให้จะมีอะไรเกิดขึ้น ท่องไว้นิ่งเท่านั้นที่จะทำให้คุณเป็นผู้ชนะนะคะ มันจะมี triggers นะคะ มันจะมีหลายๆอย่างที่จะเข้ามากระตุ้นทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับสติหลุดได้อะในช่วงนี้นะคะ แล้วถ้าสมมติคุณสติหลุดอะมันมีความเป็นไปได้สูงว่าคุณจะไม่ได้รับความยุติธรรม คนอื่นจะไม่เห็นหรอกว่าคุณทำงานหนักมามากแค่ไหน แต่เขาจะเห็นในวันที่คุณเนี่ยแสดงท่าทีที่มันเหมือนหลุดออกไป แสดงท่าทีที่ไม่ดีของคุณออกไป คนอื่นเขาจะเห็นแล้วเขาจะตัดสินคุณจากตรงนั้นมากกว่าสิ่งที่คุณเคยทำมาทั้งหมด นะคะ ตอนนี้เนี่ยนิ่งได้คือนิ่งเลยนะ ชาวลัคนาราศีมีนนี่คือสิ่งที่ไพ่พยายามอยากที่จะบอกคุณนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน เป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังมากๆในเรื่องของรถนะคะ พาหนะของคุณเนี่ยสร้างปัญหาให้คุณได้ในเดือนนี้นะ บางคนอยู่ไม่อยู่อาจจะมีอุบัติเหตุรถชน คือเราอะขับมาดีๆ แต่เขามาชนเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้ตัวของเราเนี่ยเหมือนกับ เสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินน่ะในช่วงนี้นะคะ ต้องระวังอะคือเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ ตัวของเราอะต้องต้องพยายามมากๆในการที่จะดูรายรับรายจ่ายให้ดีๆ หรือว่าบางทีอาจจะไปรับรู้ได้ว่าเราโดนถูกโกง จากคนที่เราคิดว่าเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพดีๆนะคะ แต่เหมือนกับเขาใช้ฉากหน้าความเป็นมิตรภาพดีๆมา take advantage เรา ตรงนี้คือสิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยนะ เอ่อส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสด เรารู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ย ช่วงนี้ความรักอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีมากสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคนที่คุณเนี่ยไปตกหลุมรักหรือว่าคนที่คุณกำลังให้ความสนใจอยู่ เขา ไม่ได้ไม่ได้ให้สิ่งเดียวกันกลับคืนมากับคุณ คุณอาจจะกำลังคุยอยู่กับคนที่เป็นชาวลัคนาราศี กรกฎนะคะ ชาวลัคนาราศี พฤษภ แล้วก็ชาวลัคนาราศีตุล สามารถเป็นชาวธาตุลมได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลก็อย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็กุมนะ คนคนนี้เนี่ยเขามีความต่างจากคุณนะ แล้วเขามองว่าคุณกับเขาอะคงยากมากๆเลยในการที่จะไปต่อข้างหน้า คุณพยายามมากๆเลยนะ ในการที่จะไล่ตามคนคนนี้ พยายามที่จะ offer พยายามที่จะแบบทำให้เขาเห็นนะว่า เฮ้ย ฉันเป็นคนที่ใช่ ฉันเป็นคนที่ดีพอที่จะ เอ่อ ที่จะอยู่ข้างคุณได้นะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอีกคนนึงอ่ะ เขาไม่ได้ให้ความหวัง เขาไม่ได้ให้อะไรกับคุณเลยนะคะ เรารู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ย เขาเหมือนกับตัดโอกาสคุณทุกๆอย่างเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรให้กับเขาอ่ะ เขาเหมือนกับมีกำแพงให้กับคุณ มันก็เลยทำให้ตัวคุณค่อนข้าง suffer มากๆกับความรักในตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกเจ็บปวดนะ เจ็บปวดกับสิ่งที่เขาทำ แล้วคุณรู้สึกไม่เข้าใจว่าทำไมความดีหรือว่าสิ่งดีๆที่คุณทำให้เขาอ่ะ มันไม่ได้แสดงให้เขาเห็นเลยหรอว่าคุณมีความจริงใจให้กับเขามากแค่ไหน คุณรู้สึกไม่เข้าใจอะว่าทำไมเขาถึงไม่สนใจ ทำไมเขาถึงไม่ได้ให้ในสิ่งเดียวกันกับคุณคืนมา คุณให้ความรู้สึกดีๆ คุณพยายามดูแล take care เขา แต่สิ่งที่คุณได้กลับคืนมา มันเป็นในเรื่องของความเย็นชา มันเป็นในเรื่องของความไม่ใส่ใจ บางคนเนี่ยคุณค่อนข้าง expect มากๆเลย คุณคาดหวังที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เหมือนกับตอบรับมิตรภาพดีๆกับคุณ แต่ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเหมือนกับว่ายิ่งผลักเขาให้ไกลออกไป แล้วก็เหมือนกับตัวเขาอ่ะอาจจะมีคำพูดบางอย่างออกมา แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าแบบมันแทงใจดำมากๆเลย มันเหมือนกับทำให้โลกของคุณแบบแตกสลายอ่ะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าเออจบแล้วล่ะ คือความสัมพันธ์ไม่น่าจะไปไหนได้ ต่อให้เราจะพยายามแค่ไหน คุณมองเห็นเลยว่ามันไม่สามารถที่จะไปได้ ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มนิดนึงนะว่าเขามีอะไรอยากที่จะบอกเรา ไพ่ใบแรกนะคะ achievement ไพ่ใบนี้เนี่ยเขาบอกว่าคุณน่ะเชื่อนะ คุณเชื่อว่ายิ่งเราพยายามที่จะใส่พลังมากแค่ไหน ใส่ความตั้งใจไปมากแค่ไหนอ่ะ มันน่าจะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ แต่กับคนคนนี้เนี่ยมันเหมือนกับยิ่งเราใส่ความตั้งใจไปมากแค่ไหน ก็เหมือนยิ่งทำให้คุณถลำลึก ยิ่งทำให้คุณตกหลุมรักเขามากขึ้นกว่าเดิม แล้วมันกลายเป็นว่าพอเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะให้สิ่งเดียวกันกลับคืนมาได้ มันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดมากๆกับสิ่งที่คุณได้ลง ได้ลงมือได้ลงแรงลงไป Religious factors นะคะ มันมีความต่างทางด้านการถูกเลี้ยงดู ความต่างอาจจะเป็นในเรื่องของการมองโลก ในเรื่องของการเมืองก็ได้นะ ที่คุณสองคนเห็นต่างกันมากๆเลย หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของศาสนานะคะ ที่ทำให้มันกลายเป็นเหมือนกับคั่นคุณสองคนเอาไว้ ทำให้คุณสองคนเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตด้วยกันได้ เขาอาจจะมองว่าคุณเนี่ยมีความต่างและคุณเป็นคนที่ครอบครัวของเขาอะไม่สามารถที่จะรับได้นะ มันก็เลยทำให้เขาพยายามที่จะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเอาอะ เขาไม่อยากที่จะถลำลึกไปกับคุณ ต่อให้เขาเห็นความตั้งใจของคุณ ต่อให้เขาเห็นนะว่าคุณพยายามที่จะทำดีกับเขาแค่ไหน แต่เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปกับคุณได้ เพราะความต่างที่มันมากจนเกินไปตรงนี้ระหว่างคุณทั้งคู่ Codependency นะคะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปต่อข้างหน้าได้ อาจจะเป็นในเรื่องของคุณหรือเขาอะที่ยังมีคนเก่าๆ หรือว่ามีนิสัยเก่าๆ ที่ไม่สามารถเลิกได้เข้ามา ถ้าเป็นในเรื่องของคนเก่าๆ อาจจะเป็นเป็นเอ่อเป็นไปได้ว่าคนที่คุณคุยด้วยอยู่เนี่ยเขายังไม่สามารถลืมแฟนเก่า ไม่สามารถลืมคนคุยเก่าของเขาได้ และยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของเขาเนี่ยแหละ ต่อให้เขาเข้ามาคุยกับคุณ แต่ว่าคุณเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนคนเดียวที่เหมือนกับมีอิทธิพลกับเขาอะ เขาอาจจะรู้สึกกับอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่า มันก็เลยทำให้ต่อให้คุณทำดีแค่ไหนอะ คุณไม่สามารถเทียบกับคนในใจเขาได้นะคะ หรือถ้าสมมุติว่าไม่ใช่คนเก่าๆ เป็นนิสัยเก่าๆนะคะ เขาอาจจะมองว่าเรามีนิสัยบางอย่างที่มันน่าจะเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถรับได้ บางคนเนี่ยออกแนวเหมือนกับคุณอาจจะเป็นนิสัยที่ไม่ยอมคน คุณอาจจะมีนิสัยที่เวลาพูดไม่ระวังอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันเป็นนิสัยที่เขาอะไม่ได้อยากที่จะ ไม่อยากได้ในในตัวคนที่เป็นแฟนกัน หรือว่าคนที่จะเข้ามาคุยกันแบบจริงจังในอนาคต แล้วเขามองว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนคุณได้ เขาไม่สามารถที่จะยอมรับตรงนี้ได้ในเรื่องในเรื่องตรงนี้นะคะ Retreat ไพ่บอกว่าคุณเนี่ยได้พยายามมาหนักมากๆเลยนะ ไพ่เห็นนะคะในสิ่งที่คุณทำ ในสิ่งที่คุณพยายามที่จะ pursue มากๆ และเขารู้ว่าคุณเหนื่อยมากแค่ไหน ไพ่เลยอยากให้คุณเนี่ยลองพยายามตั้งสติแล้วพยายามหันกลับมาโฟกัสกับตัวเองดีกว่าไหม ดีกว่าสนใจกับคนที่เขาไม่ได้เห็นค่าเรา หรือว่าคนที่เขาเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับเราเลยอะไพ่อยากให้คุณเนี่ยหันกลับมารักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ให้ใช้ความผิดหวังตรงนี้เป็นการที่คุณพุชตัวเองให้ไปไกลขึ้นกว่าเดิมในชีวิตนะ บางคนเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณเสียเซลฟ์มากๆเลย คุณเสียความมั่นใจในตัวเองไป แต่อย่าให้ความทุกข์ตรงนี้มันทำให้ชีวิตของคุณตกต่ำ ถ้าคุณอยากที่จะเอาชนะคนที่เขาไม่เห็นค่าคุณ คุณควรที่จะมีความสุข แล้วก็พาชีวิตของตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักในช่วงนี้เนี่ยดูค่อนข้างหนักหน่วงมากๆเลยอะ่ะ มันมีความเห็นบางอย่างที่มันไม่ตรงกันนะคะ แล้วมันมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยในช่วงนี้ ทั้งคุณและเขาต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกันทั้งคู่อะ มันมีปากเสียงเกิดขึ้น แล้วมีคำพูดบางคำพูดที่อาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นฝ่ายคนรักก็ได้ที่พูดออกมาแล้วมันแทงใจดำอีกฝ่ายหนึ่งอย่างจังเลยอะ แล้วมันทำให้ตอนเนี้ยความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิม มองหน้ากันแล้วความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิม คุณเองรู้สึกทุกข์ใจมากกับสิ่งที่เป็นอยู่ คุณอยากที่จะให้บรรยากาศดีๆ คุณอยากที่จะให้ความรู้สึกดีๆมันกลับคืนมา แต่ตอนนี้มันเหมือนกับยิ่งคุยกันก็ยิ่งแย่ลงกว่าเดิม ต้องระวังมากๆเลยอะนะคะ เรารู้สึกว่ามันมีโอกาสสูงนะ ที่คุณสองคนอาจจะคุยกันในเรื่องของการเลิกลากันเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับความรู้สึกอะที่มันโดนถูกทำลายไป บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของความเชื่อใจที่โดนถูกทำลายไป แล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามัน มันไม่เหมือนเดิมอะคุณทุกข์ใจมากๆเลย ต่อให้จะอยู่ด้วยกันในตอนนี้ ต่อให้เขาจะนอนอยู่ข้างๆคุณ หรือว่าต่อให้คุณสองคนยังคบกันอยู่ แต่คุณรู้สึกว่ามันทุกข์ใจมากอะในการที่จะไปต่อ คุณไม่สามารถลืมเรื่องเดิมๆที่เขาเคยทำไว้ได้ คุณไม่สามารถลืมความผิดพลาดที่เขาทำได้ คุณ move on ไม่ได้อะนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่ามันเหมือนกับคุณปิดใจให้กับคนรักอยู่ คุณรู้นะว่าบางทีมันไม่ใช่ความผิดของเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณไม่สามารถที่จะทำใจในเรื่องบางเรื่องได้ คุณไม่สามารถให้อภัยกับคำพูดของเขาได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมันไม่เหมือนเดิมเลยนะคะ ไพ่อยากให้คุณพยายามที่จะตั้งสติให้มากๆนะ อยากให้ตั้งสติแล้วก็อยากให้คิดถึงสิ่งที่ยังเหลืออยู่ แน่นอนแหละว่าความรู้สึกของคุณตอนนี้มันไม่มีอะไรที่มันเต็มร้อยเหมือนเดิม แต่เขาอยากให้คุณเนี่ยพยายามชั่งน้ำหนักมองถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของคนรักนะคะ อย่ามองแต่ด้านที่มันแย่ อย่ามองแต่ด้านที่มันวันที่เราแบบทะเลาะกันน่ะไพ่อยากให้คุณมองในวันที่เราดีกัน ในวันที่เขาดีกับคุณ อะไรดีๆแล้วของเขาอะ อยากให้คุณคิดถึงจุดตรงนี้ด้วยนะคะ เอ่อ มันเป็นช่วงเวลาที่เปราะบางของความรู้สึกนะ ถ้าคุณคิดว่าตอนนี้เนี่ยไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจ เดินออกมาถอยห่างออกมา พยายามที่จะแบบคูลดาวน์กันทั้งคู่ก่อนแล้วค่อยกลับมาคุยกันในอนาคตก็ได้นะคะ ตอนนี้เนี่ย พยายามที่จะเหมือนกับรักษา รักษาจุดที่ยังคุยกันได้อยู่ไว้ก่อนนะ อย่าให้อารมณ์อ่ะมันเข้ามาแล้วทำให้คุณสองคนมองหน้ากันไม่ติดนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยนะว่าเขามีอะไรอยากที่จะบอกเรา ไพ่ใบแรกนะคะ Healing Earth ไพ่ใบนี้ขึ้นมาใบแรกก็พูดเลยอะว่าเขาอยากให้เราฮีลใจตัวของเรามากๆเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับจิตใจของคุณน่ะมันบอบช้ำมากๆกับความผิดหวังกับความรู้สึกว่าแบบ มันเหมือนลึกๆแล้วอะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันได้จบลงไปแล้วนะคะ คุณมีความเสียใจมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น เสียใจกับความเชื่อใจ เสียใจกับความรู้สึกดีๆที่มันถูกทำลายลงไป ไพ่อยากให้คุณพยายามที่จะ รักษาใจตัวเอง พยายามก้าวข้ามผ่านจุดที่มันเสียใจออกมาให้ได้นะคะ Pay attention to the red flags มันมีสัญญาณเตือนขึ้นมาแล้วอะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ มันอยู่ในจุดที่ค่อนข้างอันตราย เป็นจุดที่มันอ่อนไหวมากๆ ถ้าสมมติไม่ระวังมีโอกาสสูงที่จะมีการเลิกลาเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเรายังอยากที่จะอยู่กับคนคนนี้ต่อ ถ้าเราคิดว่าเรายังรักคนรักต่อ เราคิดว่าคุณสองคนเนี่ยควรที่จะหาโอกาสในการที่จะอยู่ห่างกันไปก่อนในช่วงนี้นะคะ ยิ่งเราทะเลาะกันมากแค่ไหนอะเรายิ่งต้องการเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม ในการไตร่ตรองว่า เอ๊ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ความจริงแล้ว ถ้าสมมติเรามองจากในมุมของบุคคลที่สาม เราน่าจะเห็น ว่า อะไรอะไรมันเป็นอะไรมากขึ้นอะคือเหมือนบางทีอย่างเงี้ย เวลาที่เรากำลังอารมณ์ไม่ดี หรือว่าเวลาที่เรากำลังร้อนอยู่ เรามองไม่เห็นหรอกว่าความจริงเป็นยังไง เรามองเห็นแต่ด้านที่เป็นมุมมองของเรานะคะ แต่ว่าพอถ้าสมมติว่าเราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะทำให้เราได้เห็นว่า เอ๊ะ ความจริงแล้วเราเองก็มีข้อผิดพลาดใน ในส่วนตรงนี้ด้วยเหมือนกัน มันสามารถทำให้เราเนี่ยมองเห็นว่าจะมีจุดไหนได้บ้างที่เราสามารถที่จะแก้ไขแล้วทำให้เรากลับมาเป็น คู่ที่มีความสุขเหมือนเดิมได้นะ Keep an open mind ไพ่อยากที่จะให้คุณเนี่ยเปิดใจให้กว้างๆนะคะ ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ก้าวผ่าน จุดที่ทำร้ายใจของเราไปให้ได้อะ คือมันเหมือนกับไม่มี ไม่มีความสัมพันธ์ครั้งไหนหรอกที่มันจะไม่มีความเสียใจนะคะ แต่พอเราเสียใจแล้วอะ บางทีเราก็ต้อง move on จากความเสียใจออกมาให้ได้นะ แล้วก็พยายามใช้ชีวิตต่อไป ให้คิดไว้เสมอว่าบางทีอย่างเงี้ยนะคะ ความความคาดหวังของเราอ่ะอาจจะไม่สามารถที่จะถูกเติมเต็มได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์จากคนรักหรอก เขาอาจจะมีบางข้อที่ไม่ดี แต่เขาเองก็อาจจะมีบางข้อที่ดีมากๆ แล้วคนอื่นไม่สามารถที่จะมาเทียบได้ บางทีเราก็ต้องพยายามที่จะให้โอกาสคนรักด้วยเหมือนกันนะคะ It is safe for you to love นะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมันยังมีความปลอดภัยที่คุณจะรักอยู่นะคะ แต่ว่าเราเองเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะแก้ไขปัญหาตัว attention to the red flags ตรงนี้ไปให้ได้ก่อนนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ปัญหาหรือว่าความน่ากลัวของความสัมพันธ์ครั้งนี้มันถูกแก้ไข เมื่อนั้นน่ะความสัมพันธ์ของคุณมันจะมีความ healthy มากขึ้น อยากให้คุณเนี่ยพยายาม reflect ออกมานะคะว่า เอ๊ะ เรามีข้อเสียตรงไหน คนรักมีข้อเสียตรงไหน อย่ามองว่าเขามีข้อเสียทั้งหมด เรามีแต่ข้อดี อันนี้ไม่โอเค ทุกทุกคนล่ะค่ะ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย บางทีมันอยู่กับว่าเราอะจะมองเห็นข้อเสียของตัวเองหรือเปล่านะ พอเราเห็นข้อเสียของตัวเอง แล้วเรามาคุยกับคนรัก บางทีเราอาจจะได้เห็นมุมมองอะไรที่มันแตกต่างออกไป แล้วเองบางทีบางทีอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะแบบมองหาจุดกึ่งกลางที่เราสามารถปรับตัวกันได้อะนะ แล้วมันทำให้ความรักของเราเนี่ยมันอาจจะดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับเดือนพฤษภาคม การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ อยากให้ฟังแบบใช้สตินะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปค่ะ